สารละลายโซเดียมคลอไรด์กับน้ำนะครับลงในบีกเกอร์ หนูตักโซเดียมคลอไรด์ครับ สัก2ช้อนไป ตักใส่นี่2ช้อนนะครับ เอาออกครับ ต่อไปหนู ถือไว้นะครับ หนูถือไว้หันหน้าไปหาเพื่อนระดับนี้แล้วก็รอคนสารนะครับ เดี๋ยวครูเติมน้ำลงไปให้ ตอนนี้นะครับสารโซเดียมคลอไรด์อยู่ในบีกเกอร์แล้ว ต่อไปเป็นการเติมน้ำลงไปนะครับ ดูซิว่าเขาจะละลายน้ำจริงหรือไม่นะครับ คนดูสิละลายไหม คนดูดิ
น้ำเกลือ
กลุ่มอื่นสังเกตดูครับ เสร็จแล้วเอาไปเดินให้แต่ละกลุ่มดูครับ
โอ้น้ำมะนาว
น้ำมะนาว กินได้ปะ
เดินให้แต่ละกลุ่มดูนะครับ อ้าวในตารางบันทึกผลนะครับจะมีบอกว่าละลายในน้ำ
เดินช้า
ละลายหรือไม่ละลายนะครับให้เราติ๊กถูกถ้าละลายในน้ำได้ แต่ถ้าไม่ละลายให้ติ๊กไม่ละลายครับ
เดินช้าๆกูตามไม่ทัน
ไปได้ปะวะ
เดินช้าๆตามไม่ทัน
เราสังเกตดูเมื่อกี้ละลายในน้ำละลายติ๊กลงไปครับ
ได้ปะ
ละลาย
ละลายครับ ยังครับ
อะไรอ่ะโซดาคล้ายๆโซดาเพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย เหมือนขี้เลยอ่ะ ไปคนใหม่อีกทีดิ ถ่ายรูปนะ
แต่ละกลุ่มดูนะครับ
อ๋อบ้านเขาก็มี มันเป็นน้ำเปล่าเฉยๆน้ำเปล่า
ละลายไหมนะครับถ้าละลายให้ติ๊กละลายนะครับ
ไม่ละลายว่ามันละลายไหม อย่าจับอย่าจับ
คนดีๆนะ มันก็ละลายอยู่นี่ถูกต้องไหม ถ้ามันละลายมันต้องใสนะแต่มันละลาย
แต่อันนี้มันยังมีผงอยู่ค่ะ
อ๋อมีตะกอนอยู่ละลายบางส่วนแต่ก็ละลาย มุดทุกกลุ่มที่ครับ
ไปเลย
กำลังอัดวิดีโอใช่ปะ จะลงยูทูบด้วยหรือว่า
หมดแล้ว ไปไป ไม่ละลาย
โอเคครับขอบคุณครับ
จากน้ำมะนาว
มันก็ ละลายอยู่นะครับละลายนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ละลายทั้งหมดนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการละลายอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ตากล้องตาม
ถือแบบนี้นะอย่าให้ตกนะครับนักเรียนถือดีๆนะครับแตกนะครับ มาครับอีกคนหนึ่ง เชิญครับเชิญครับ มาเลยครับ
มาเลยครับคุณโอม
ถือไว้
โอเค 1 2 3 ถ่ายงานถ่ายงาน
อันนี้ไม่ใช่เมนทอสนะครับถ้ากินเข้าไปนี่ส่งโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ
ลูกเหม็น ใช่ไหมครู ก็คือ เป็นทอสใช่ไหมครู โอ้โห ดมยาดม หอมมากเลยครู
ต่อไป ยกขึ้นหน่อยครับ
ยาวไหม
อันนี้จะ เอาผสมกับน้ำนะครับ นะกับของ
เหม็นเหม็น
ปริตานะครับ
เนื้อครูเหม็น
ดูซิว่าเกิดการละลายไหม
ไม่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 
ลองคนดูดิลองคนดูเอามือคน ส่วนของเราเดี๋ยวคุยเติมเอทิลแอลกอฮอล์ลงไป
มิกให้กล้องเห็นหน่อยให้กล้องเห็นหน่อย
ไม่สามารถละลายได้
มันไม่ลายอะก็จิ้มเดียว
ละลายไหมครับ
ไม่
ไม่
ลูกเหม็นละลายในน้ำก็ติ๊กว่าไม่ละลาย
เหม็น ไม่ละลายนะคะ
ต่อไปเอทิลแอลกอฮอล์
โอมอย่าเอามือบัง
เอาไว้ดีๆ
มือบัง
คนๆหน่อยคนๆหน่อย
ถ่ายอยู่
ยังไงอ่ะ
คนไปเรื่อยๆละลายลงไหมละลายบ้างไหม เหม็นนะลูกเหม็น
เออน่าจะละลายอยู่
ใช้ไม่ต้องก็ได้ เอาไปเดินให้เพื่อนแต่ละกลุ่มดูทีนี้
ละลายป่ะไอ้มิ้น
คำตอบคือละลายไหม
ไม่ละลายไอโอมละลายป่ะ
เหมือนเลย ให้เพื่อนดู
ละลายป่ะโอมีกลิ่นด้วยนะ
เอาไปเดิน ด้วยกันอ่ะเอาไปเดินด้วยกัน
ละลายป่ะ ไม่ละลาย
โอ้ ไม่ละลายอ่ะ
เดินให้เพื่อนแต่ละกลุ่มดู ละลายหรือเปล่า
ไปเรื่อยๆไป
ถ้ามันไม่ละลายหรอก
อ๋อ
ตอนแรกคิดว่ามันละลาย
ไม่ละลายไอ้เหี้ยใครคนน้ำกระดาษ หืมแอลกอฮอล์
ในน้ำละลายไหม
มันคือวิตามินซีเนาะ อุ้ยเฮียกินโคตรเหม็นเลยว่ะ
ไม่ละลาย
ละลายหรือเปล่า
โอ้โหทั้งเจล
ครับแอลกอฮอล์
เหมือนจะละลายเหรอ
ก็ไม่ละลายเหมือนกัน
ไปกลุ่มอื่นมั้ง
ไปกัน
โอเคครับ
ดังหักแปะใคร
สรุปแล้ว
ไหนขอดมหน่อยดิ
ละลายในน้ำกับละลายในแอลกอฮอล์ไหมครับ ไม่ละลายทั้งคู่นะครับ
ดมยาเหรอค่ะ เอ้ยมึงอย่ามาทรมานกูนี้เธอเหม็นชิบหายเลย
ไปกลุ่มอื่นบ้าง
นู่นน่ะไปกลุ่มนู่น อย่าไปจ่อหน้าเพื่อน
สัตว์ก็ทีใส่หน้า
อ้าวครบหรือยังครับถ้าเสร็จแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยกระเด็น
เดี๋ยวจะเทียบ
โอมไหม ทำไมของไอ้นั่นมันเล็กวะ
เดี๋ยวเราจะเทียบขนาดกัน
อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้ใหญ่กว่า เหม็น ตาติตาติตา
อ้าว คราวนี้ จะดูว่าละลายหรือไม่ละลายนะครับดูยังไง
เอามือจับเหรอครับครู
เราจะเห็นว่าตอนเริ่มแรกลูกเหม็นจะมีเกล็ด ให้เราเห็นนะครับ เนี่ยเหมือนเม็ดแรกๆที่ยังไม่ละลายนะครับยังไม่เอามาละลาย ตอนแรก
โคตรเหม็น
จะเป็นลักษณะนี้ลูกเหม็นนะครับจะมีเกล็ดอยู่นะครับ ตัวละลายในน้ำนะครับ ปรากฏว่า ก็ยังมีเกล็ดอยู่นะครับแต่ในขณะละลายในเอทิลแอลกอฮอล์เกล็ดกลับหายนะครับนี่แปลว่าละลายนะครับ
หอมมาก
แปลว่าละลายในแอลกอฮอล์นะครับ ละลายในแอลกอฮอล์นะครับแต่ว่าจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ทศพลลองดูดิสิ่งที่ได้เป็นอะไรกันแน่ลองดูครับ
ที่มีขนาดใหญ่ออกจากสารอื่น
ทำเลยครับทศพลทำเลยครับ ทำเลยครับ
เฮ้ย
ไม่มันเป็นอันนี้
เสร็จแล้ว ทศพลเอามาใส่ในจานหลุมแยกเอามือจับออกเอามือจับออก ระวังมันจะดูดขึ้นอีกนะแยกออกอย่าเอาไปไว้ใกล้ๆดึงออก
คืออะไร เหล็ก ข้ามไปบวชเหรอ
โอเคทศพลเอาอีกเอาอีก
ยิ่งกว่าเวทมนต์ ขนลุกอ่ะ มันเหมือนนั่นน่ะที่เขาหยิบสลามอ่ะ
วิธีแยกสารใช้แม่เหล็กดูด ให้ติ๊กคำว่าไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ กรวดหินด้านบนเนี่ยครับ ใช้แม่เหล็กดูด ผลการแยกสารใช้แยกหินไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ได้คืออะไรครับ แต่สิ่งที่ถูกดูดขึ้นมาคือผงตะไบเหล็กนะครับไม่ใช่กรวดหินนะครับ ต่อไป สมมุติฐานที่3เขาบอกว่า แยกเศษดิน ออกจากน้ำ ด้วยวิธีการกรอง นะครับขอกลุ่มนู้นหนึ่งคนนะครับ ให้เราเขียนลงไปนะครับวิธีการทดลอง3แยกเศษดินออกจากน้ำด้วยวิธีการกรอง เขียนตามเขาได้เลยครับข้อที่3เนี่ย แยกเศษดินออกจากน้ำด้วยวิธีการกรองนะครับ แฟนมาหรือยังครับ เอาสิ่งต่อไปที่ครูจะทำนะครับ ในการกรอง ครูจะเทสารทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่เนี่ยลงไปนะครับ เทลงไปทีนี้ก็ จะละลายด้วยน้ำนะครับละลายด้วยน้ำ เราคนสารให้ครูหน่อย ต่อไปครูจะพับกระดาษกรองนะครับเพื่อใช้ในการกรอง เราคนสารรอครูนะครับ คนเลยนะครับคน แล้วก็เอากระดาษกรองมาไว้ที่กรวยกรองนะครับอันนี้คือวิธีการกรองนะครับ
แผงเสือกเหรอ
จากนั้น เราเทสารในนั้นลงมาใส่ในกระดาษกรองให้คุณครู เดี๋ยวนะครับ มาดูครับ เทลงเลยครับ เดี๋ยวนะเทให้หมดนะ เทให้กรวดหินลงไปด้วย เทเลยครับเท
เฮ้ยเฮ้ยเพลงอย่าเฮ้ย
เอากรวดหินลงไปด้วยก็ได้
โกยหินลงไป โกยโกย
คำตอบก็คือ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ระวังเส้นระวัง
มึงขยับกล้องมาหน่อยดิมันจะโฟกัส
คำตอบก็คือไม่ใช่ ดูน้ำมันดิ น้ำมันขุ่นขนาดนั้นจะใช่
เอาเงามานิดนึง มันไม่โฟกัสนะเบลอ
นี่ ใส่มาก
มันเบลอตั้งนานแล้ว ไม่ได้
เอาเท่านี้ก่อนลูก
บุ้มบุ้มบุ้ม
เราต้องรอไปเรื่อยๆใช่ไหม
เดี๋ยว
เรียบร้อยหกเต็มโต๊ะ
เอาถังตัวนั้นมาให้หน่อย
ทำไมครับ
น้ำมัน
พี่ก็เท่ ไม่เต็มหน้าเลย ได้ มันโฟกัสใครวะ ไม่ได้โฟกัสใคร โฟกัสเสื้อ
ทีนี้ พีรพลถือเจ้านี่รอนะครับจนกว่าน้ำจะหมดนะ
เรียบร้อยเมื่อยมือ
โอเคครับ เดี๋ยวตัวนี้รอดูผลหลังจากน้ำหมดนะครับ
อันนี้ทีละโยชน์
ต่อไป
ไม่มี ฮะ
วิธีการทดลองที่4นะครับ วิธีการทดลองที่4พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วคือเงียบนะครับ การทดลองที่4นะครับ แยกเกลือแกง ออกจากน้ำด้วยวิธี การระเหยแห้งครับ แยกเกลือแกงออกจากน้ำ ด้วยวิธีการระเหยแห้ง ตอนนี้เนี่ย ครูคิดว่าเกลือแกงเนี่ย ถ้าเราเคยเรียนมาตอนป .5 เกลือแกงสามารถละลายในน้ำได้ นะครับ คราวนี้ทำยังไงล่ะ ตอนนี้เกลือแกงผสมกับน้ำแล้ว เราจะแยกเกลือแกงออกยังไงออกจากน้ำยังไง เขาบอกว่าให้ใช้วิธีการระเหยแห้งนะครับ เดี๋ยววิธีนี้ เดี๋ยวครูจะลองทำ นะครับครูจะเอา แผงกั้นนะครับ มาวางแล้วเอาจานหลุมมาวางนะครับ แล้วก็เอาเกลือแกงที่ละลายในน้ำ นะครับหยดลงไป จากนั้น
เฮ้ยอย่าชนนี่ ไม่ได้ชน ไม่มาถึงไอ้ปาล์มมาถึงไอ้ปาล์ม
ครูก็จะจุดไฟนะครับ อันนี้เป็นวิธีการระเหยแห้งนะครับตามที่เขาได้ตั้งสมมติฐานมา
คือต้นหอไก่ย่าง อร่อย
รอจนกว่าจะแห้งนะครับ
น้ำมันก็จะระเหย
ถ้ามีแต่น้ำเฉยๆเนี่ยเวลามันระเหยไปมันก็จะไม่มีอะไรแต่ถ้ามีอย่างอื่นปะปนอยู่พอมันแห้ง มันก็จะมีอย่างอื่นปะปน
แกม
นี่นะคะทุกคน
เปลี่ยนให้เพื่อนเพื่อนถือช่วยก็ได้นะถ้าเหนื่อย
แค่ได้ไม่เดือด ผู้ใช้แล้วของอ่ะอ๋อโอ้กิน
เฮ้ยเดือดเดือดเอ้ยสองอันนั้นไม่เดือด ทำไมสองอันนั้นมันไม่เดือด
เกลือมันก็จะไปติด
ไม่ได้อยู่ตรงกลางไง
ขอบนะไม่ได้ติดอยู่ด้านใน
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะชิม
เกลือมันจะไปติดอยู่ขอบ
ไม่
ฝั่งนี้ไม่เดือดเลยครู
เดี๋ยวค่อยเลื่อนไปครับค่อยเลื่อนไป
พี่เอกกูเห็นละ ไฟไหม้ไฟไหม้ ดูดิมันเดือดเหมือนไข่เลยอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งครับ
ทำไมไฟมันถึงติดได้นานอะครู
น้ำที่เต้
เพราะมีออกซิเจนครับ มีออกซิเจน ไฟถึงติดอยู่ได้แล้วก็
พี่เอ็งเชื่อไหมว่าขอบ
ต้องมีเชื้อเพลิงด้วย
น้ำมันเหรอครู
ใช่ครับ เราสังเกตดูนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ผงสีขาวคือเกลือใช่ไหมครู
ใช่ใช่
อุ้ย
ผงสีขาวน่าจะเป็น
ตั้งแต่กูเล่นบ่อยอย่างเงี้ย
ผงสีขาวเต็มเลยอ่ะ สองอันนั้นคือแบบ
ได้ข้างสีขาวคือเกลือ
สามารถแยกน้ำออกจากเกลือได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีแต่น้ำเฉยๆถาดนี้มันจะไม่มีอะไรนะครับ
สีขาว
นี่ไง
จะย่างได้
ผสมแล้ว
ย่างจะกินไหม
ไม่ยอม
เกลือผสมน้ำร้อน
บัง
ขอบสีขาวคืออะไร
แอน
มันบังได้เลย
จบไปจบ
ไอ้นี่ไง
เอ้ยบอย
เป็นไงครับ นักเรียนเห็นผลเป็นยังไงบ้าง
มี
ได้ครับเกลือครับ
เหลือเกลือ
เหมือนมีอะไรขาว
ไก่เริ่มสุก
เฮ้ย
เกลือไง
นี่ไง
ใช่ไอ้ขอบคือเกลือ
นั่น
มีล้อ
มองไม่เห็นกันเนี่ย
ติดถ้าเองเอามาจอเนี่ยติด
เราเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่
ได้แล้วค่ะ
ปรากฏว่ามีอะไรขาวๆอยู่ในนั้น
เกลือ
นะครับ
ครับ
เห็นไปแล้วเห็น
สิ่งนั้นก็คือ
เกลือ
เกลือแกงนะครับ
ระเบิด
นะครับ
ปุ่ม มือหาย
ผลการทดลอง
ร้อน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 
ตามมานะครับ ไปบันทึกผลการทดลองนะครับ โซเดียมคลอไรด์ วิธีการแยกสารผสมคือการระเหยแห้งนะครับ ผลการแยกบอกว่าได้นะครับ แยกได้ครับ ส่วน เศษดินนะครับ เศษดิน ใช้วิธีการกรองแยกได้เหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าเศษดินเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ เศษดินอยู่ด้านบนไม่มีอะไรตกลงไป
แป๊บนึง
พอเท่านี้ลูกขอบใจมาก
อะไร เกี่ยวอะไร ไม่ให้เกี่ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยน้ำมัน
อ้าว
โอ้ปวดแขนว่ะ
กลับที่ครับกลับที่กลับที่
เอ เอ
เป็นไงครับฟังได้แล้วหรือยังตอนนี้
ไม่ถ่ายหน้า
รู้สึกว่ามีเรื่องคุยกันเยอะเลย
ได้ยิน ครูเขาไอ้นี่อยู่
<laughs> หรือว่าครูต้องดัดนิสัยป.6 อีก ดีไหม อันนี้ครูปฏิบัติกับเราแบบ ให้เกียรติสุดๆแล้วนะ ดุด่าก็ไม่ค่อยได้ดุด่า ทำโทษรุนแรงเดี๋ยวนี้ก็ลดบ้างแล้วพยายามอดทน นะครับ เพราะฉะนั้นให้เกียรติกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นครูท่านไหนก็ตาม นะครับเวลาเรียนนี่คือเวลาเรียน นะบอกตัวเองให้ได้